สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ช่อง Wanlike Channel นะคะ วันนี้จะมารีวิวสติกเกอร์ติด iPad นะคะ ดูกันได้เลย นี่นะคะ อันนี้คือสติกเกอร์ติด iPad ของเรานะคะ ก็คือประมาณนี้เลย ประมาณนี้ ก็คืออันเนี้ยเขาแถมมา เขาว่าหนูว่าซื้อเสื้อ เขาอะเขาแถมมานะ ก็เลยติดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะ ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้สติกเกอร์ติด iPad ทั่วไปอะไรประมาณนี้ คือเขาอันนี้ได้จากของแถมมาสติกเกอร์ติด iPad อะ เขาแถมเสื้อมา เอ๊ะแถมสติกเกอร์มาอะไรประมาณนี้ อย่างนี้แหละก็คือ ก็ไม่มีอะไรที่จะบอกอะไรละ ก็ ทีนี้ก็คืออย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย